สวัสดีครับ พบกับการควบคุมกระบวนการเป็น EP ที่ 8 แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะต่อจาก EP ที่ 7 นะครับ EP ที่ 7 เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการแปลงลาปาสเนาะจาก Unit Step นะให้กลายเป็น Laplace Domain นะซึ่งคำตอบของมันก็คือ 1 ส่วน s แต่วันนี้นะมันมีความแตกต่างนะมันมีความแตกต่างจากข้อเดิมเพราะว่ามันมีการ step กลับถูกไหม step ไปก่อนดู step ไปก่อนนะ อันดับแรกนี่คือ step ไป step ไปอันนี้คือ step ครั้งที่1 step ไปนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะที่ t เท่ากับ0ลบ ฟังก์ชันของมันนะที่0ลบเนี่ยมันเท่ากับ0แต่ว่า t เท่ากับ0บวกถูกไหม0ลบ0บวกเนาะมีการเปลี่ยนแปลง นะ f ที่0บวกเนี่ยจะเท่ากับค่า h นะครับแล้วก็มีการ step กลับนะตรงนี้คือ step กลับนะ step ครั้งที่2ก็ที่ t เท่ากับที่ t ใหญ่ลบ มันมีค่า f ของมันเนี่ยนะครับ t ใหญ่ลบเนี่ยเข้ากับค่า h นะแล้วก็ step กลับมาก็คือ t เท่ากับ t ใหญ่บวกนะก็จะเท่ากับ f ของมันเนี่ยจะเท่ากับ ตัว0ก็ step กลับมานะครับก็ไม่ต้องตกใจฮะ เราก็ใช้ definition ของ Laplace เนาะเวลาที่เรา take Laplace นะครับก็คือ Laplace ของฟังก์ชันถูกไหมฟังก์ชัน ft ก็คือตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับอะไร integrate ตั้งแต่0ถึง infinity ฟังก์ชันของมันคูณกับ e ยกกำลังลบ st และก็ dt ใช่ไหมครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเราดูช่วงของการ integrate นะครับ ช่วงนี้มันคูณด้วย0ตลอดเนาะนะซึ่งมันยังไม่ได้เริ่มต้นนะมันจะต้อง integrate ตั้งแต่0ช่วงนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรนะอันนี้ไม่ต้องคิดแต่เราจะคิดช่วงนี้ครับ คิดช่วงนี้นะครับก็คือช่วงตั้งแต่0ถึง t นะครับและหลังจาก t ไปแล้วเนี่ยมันเป็น0ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะเพราะว่ามัน integrate ตั้งแต่ t จนถึง infinity แต่ว่ามันคูณด้วย0อ่ะมันก็ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมอันนี้ก็คือเราก็ต้องรู้เองเนาะเราก็ต้องทำมันด้วยความเข้าใจอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำมันด้วยความเข้าใจมันจะไม่ยากเราจะทำการ integrate ฟังก์ชันนี้เนาะเราก็ดูนะช่วงนี้นะมันคือ0ถูกไหม0ตั้งแต่ค่า t จนถึง infinity เนี่ยตรงเนี้ยช่วงนี้ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่า0มันคูณอะไรมันก็เป็น0นะครับแต่ว่าช่วงที่ต้องทำก็คือช่วงของการ integrate ตั้งแต่0ถึง t นะครับเราก็เขียน เลยตั้งแต่0ถึง t นะ ฟังก์ชัน f คืออะไรฟังก์ชัน f ก็คือตัว h ถูกไหมครับคูณกับ e กำลังลบ st และก็ dt ถูกไหม ได้ออกมาเป็นตัวนี้ นะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ย้ายตัวค่าคงที่ออกมานะ integrate ตั้งแต่0ถึง t และก็ e กำลังลบ st dt จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราต้อง integrate ตัวนี้ถูกไหมเหมือนกับใน EP ที่ 7 เลยนะทำในลักษณะเดียวกันก็คือสมมุติตัว u ก่อนเนาะเพราะว่า integrate e กำลัง u du มันจะเท่ากับ e กำลัง u นะครับ อันนี้ก็คือความรู้ที่เราควรที่จะต้องมีมาก่อนนะ ไม่งั้นมันก็จะทำต่อไม่ได้เนาะสมมุติเลย ผมก็สมมุติเลย u เท่ากับลบ st แล้วก็ du เท่ากับลบ s dt ถูกไหมค่านี้คือค่าคงที่เราก็ดึงออกมา และเราก็จัดรูปจะได้ dt เท่ากับ du หารด้วยลบ s นะครับ แล้วก็แทนมันลงไปก็จะได้ค่า h integrate ตั้งแต่ 0 ถึง t ใหญ่ e กำลัง u คูณกับ du หารด้วยลบ s นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาข้างนอก ผมก็ดึงออกมา ก็จะได้ค่า h เขียนตรงนี้นะ หารด้วยลบ s ถูกไหมครับ แล้วก็ integrate ตั้งแต่ 0 ถึง t d e กำลัง u และก็คูณกับ du นะครับ integrate ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้ขอลบแล้วกันนะ พื้นที่น้อยนะครับ ลบนี้ทิ้ง ลบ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  integrate ออกมานะ ก็จะได้ e กำลัง u นะ คูณกับอะไรข้างหน้า s ส่วนด้วยลบ s แบบนี้นะครับ และก็จากอะไรจาก t จาก 0 ถึง t เนาะต้องจาก 0 ถึง t แล้วเราก็เอาตัวที่เราสมมุติไว้นะครับ u เท่ากับลบ st เนี่ยเข้ามาแทนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น s หารด้วยลบ s นะคูณกับ e ยกกำลังลบ st และก็จาก 0 ถึง t เราก็แทนค่านะ ก็แทนค่าออกมาเดี๋ยวขอลบข้างล่างอีกทีนึงนะ เพื่อเอาพื้นที่มาโชว์ให้ดูนะครับ integrate สดๆเลย มันคือวิชา math อ่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้มาก่อนไง มันคือพื้นฐาน เพราะว่าถ้าทำไม่ได้มันก็จะมาเรียนวิชานี้ไม่ได้อีกอ่ะ เนาะอ่ะใส่ไปค่าคงที่นะ เขียนไว้ก่อนนะ แล้วก็ใส่วงเล็บเนาะ แล้วก็แทนค่าเลย t เข้าไปแทน s ลบ s คูณกับ t ใหญ่เนาะ e ยกกำลังลบ s คูณกับ t ใหญ่ แล้วก็ลบกับ e ยกกำลัง0ได้ 1 ถูกไหม และก็หลังจากนั้นก็เอาไอ้นี่คูณเข้ามานะ ก็ตอบนะครับ แค่นี้เลยนะ ก็จะเป็นคำตอบนะ ก็จะเป็น Laplace transform ของมันนะ ถ้าเกิดว่าฟังก์ชันมันจะอยู่ในรูปแบบไหนนะ สมมุตินะ มันยากขึ้น เป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีแบบมีบวกมีลบนะ เพราะว่ามันจะต้องเหมือนกับมีไฟบวกไฟลบเนาะ อันนี้คือไฟบวกเนาะ และหลังจากนั้นนะ อันนี้ก็คือสองทีนะสองทีลงมาแบบนี้นะ เป็นอะไร เป็นลบ h นะครับ แบบนี้นะ คุณก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็ integrate ช่วงที่เป็นศูนย์ก็คูณศูนย์มันก็หายไปนะครับ คุณก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองนะ ไม่น่าจะมีอะไรยาก ถ้าเกิดว่ามองออกมันไม่ได้ยากเลย ก็วิชานี้นะ มัน มันเป็นพื้นฐานอ่ะของการสร้างเทคโนโลยีอ่ะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้ลาปาสอ่ะมันจะไปต่อยาก ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะตอนนี้นะคือคุณจะต้องแม่นคณิตศาสตร์นิดนึงแม่นในเรื่องที่สำคัญสำคัญนะ ความจริงอ่ะถ้าเกิดว่าเรียนให้ลึกนะมันยากมากผมเข้าใจนะมันต้องใช้สมองมองเข้าไปอ่ะมันจับต้องยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำโจทย์พวกนี้ integrate หรือว่าหาอนุพันธ์พวกนี้คุณจะต้องทำให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกก็ถามว่าเอาไปใช้ทำอะไรเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเอาไปใช้ทำอะไรแต่ว่าขอให้ทำให้ได้ก่อนสำหรับคนที่เข้ามา เหมือนกับเข้ามาแบบใหม่ใน field เนี้ยนะใน field ของการทำการออกแบบการควบคุมเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียน math เยอะคือมันต้องใช้ไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เรียนเยอะเนี่ยคุณมาถึงตรงเนี้ยนะหาลาปาสไม่เป็น มันก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเขาก็เลยให้เรียนมันมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวมาพบกับ EP ที่ 9 ฮะว่าผมจะพูดเรื่องอะไรต่อนะขอให้ติดตามทุกตอนอย่างกระพริบตาแล้วกันนะว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแล้ว